สงกรานต์สรงน้ำพระ ให้เย็นฉ่ำ แต่สงกรานต์ ฤาษีธรรม อยู่ในป่า สงใจด้วย ธรรมะ และเมตตา เพื่อจะหา สัจธรรมบำเพ็ญตน ผาเพิงถ้ำ งำเงื้อม อยู่ในป่า ภาวนา หาเหตุ ได้รู้ผล เจริญวิปัสสนาญาณ ในจิตตน เพื่อหลุดพ้น มรรคเข้าญาณ ประทานพร สถานที่บำเพ็ญภาวนา อดีตกาลคงเคยมา แต่เก่าก่อน จักจั่น เรไรร้อง เอื้ออาทร พุ่มไม้เขียว หน้าออนซอน ป่าไพรงาม สถานที่ สงบสงัด อยู่ในป่า เอาไว้บำเพ็ญภาวนา ไม่หยาบหยาม เพิงผาหิน ลุกขมูล ไว้คอยตาม จิตในยาม แปรผันเปลี่ยนเวียนหมุนไป เพิงผาถ้ำ แห่งนี้ จะหามี เครื่องอำนวยความสะดวกไฉน สัจธรรม ละลิงทิ้งช่วงไป จักจั่นเรไร ครางระงม ใต้ร่มเงาไม้งามเวลานี้ บำเพ็ญจิต ภาวนาที่ อันเหมาะสม พิจารณา มรรคญาณ ให้หายโศกตม วิมุตตินำ ธรรมเหมาะสมสู่นิพพาน